อันนี้เขาเรียกว่าบิงโก ตามหาตัวเลข
อันนี้50
ไหนเลข50เลขอะไรนะลูก
50
เลข10จะอยู่ตรงนี้ อันนี้มันก็จะเรียงไป10 20 30 40แล้วเจอไหม เจอไหมคะ เจอ50นั่นแหละแล้วก็หมุนวงล้อต่อไป แม่ก็จะบอกว่าอันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9คือเลขอะไรที่มันลงท้าย มันก็จะอยู่แถวนี้ อ่ะหมุนหมุน หาเรื่องจะหมุนจ้ะ <laughs> จ้า
7
7กับอะไร7กับอะไรลูก
70
70เมื่อกี้50ละ50ละ60ละอะไร
70
เออ นั่นแหละ อันนี้คือการเรียนคณิตคิดเร็ว ไหวพริบก็ต้องเร็วด้วย
24
2 4ลงท้ายด้วยเลข4ใช่ไหม1 2 3 4แล้วก็นี่14เจอไหม24เจอไหม
แล้วก็
หาง่ายขึ้นไหมถ้าทำอย่างเงี้ยที่แม่สอนอะเนี่ย ถ้าเลขลงท้ายด้วยอะไรหนูก็มาหาตามข้างบนแล้วไล่ตามลำดับไปมันจะมี14 24 34 6 44 54อะไรอย่างเงี้ยเอาลงไหมลงไหมเลขอะไรคะ
29
เลข9ลงท้ายด้วย9ใช่ไหมอันนี้9 19เจอเร็วไหมเร็วขึ้นเนาะ29โอเค
หนูรู้อยู่แล้ว
อ๋อค่ะขอโทษคุณแม่ที่บ
ก็ ไม่เป็นไร
อกจ้า <laughs> แม่ไปเล่นต่อ มากอดกันอีกอ่ะมาเอาต่อค่ะ อันนั้นเลขอะไรลูก50อ่ะต่อเลยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนวงล้อทั้งหมดมันจะมี90ตัวเลขเลข 1ถึง 90 3 7อันนี้เลข5แล้ว6แล้ว7อันนี้ลงท้ายด้วย7แล้ว17
โอ้อันนี้มี37
27 37โอ้หาง่ายถ้าเล่นอย่างนี้หาง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ หนูหาอย่างนี้
จ้ะใช่ค่ะ
มุมนี้
ค่ะค่ะ
หนูก็เจอ
ค่ะ เอาต่อค่ะ
มาแล้ว
เลขอะไรคะ
นี้38
38
83
ฮะเอาจริงๆเอาเลขอะไร
83
83ลงท้ายด้วย3เหรอคะ1 2 3แล้วก็13
ใช่
23ไหนอะไร83เจอไหมเจอไหม63 73 83โอเคเจอแล้ว ง่ายเนาะสนุกไหมคะ เกมแต่ละเกมแม่หามาให้สนุกไหมคะ
สนุกครับนี้ อันนี้
อันนี้เลขอะไรคะ
89
8 9ต้องเป็นมาดูแถว9ใช่ไหม อันนี้29 39 49 59 69 79เจอไหม ใช่ไหม
นี่ไงครับ
ใช่
ตอนนี้แบบ
ค่อยๆ
ตอนนี้แม่เปิ้ลบอกได้เพราะหนูยังไม่รู้แล้ว
ค่ะ
ใกล้จะไม่รู้
ใกล้จะไม่รู้ค่ะคือค่อยๆค่อยๆสอนกันไปค่อยๆจำค่อยๆเดี๋ยวมันก็คล่อง
นี่ มาแล้ว
คล่องแล้วมันชำนาญหนูก็จะจำได้หมด้ทุกตัวเลข
โอ อันนี้79
อ๋อ 79อัน้นี้89แล้วข้างบนเป็นอะไร
โอ
ไล่มาดิอันนี้9ลงท้ายด้วย9ใช่ไหม9 19 29 39 49 59 69 69แล้วอะไร
79
เจอยัง เจอไหมเจอ คือพี่ฟินก็เลขเยอะๆตัวเลขเยอะๆยังไม่คล่องมาก
เฮ้ย อันนี้ได้3ตัวแล้วอะ1 2 3เนี่ย
จ้ะหมุนใหม่ดิหมุนใหม่หมุนอีกดิมีปะ
อันนี้ได้1 1
ไม่เป็นไร อ่าฮะ
นี้5 1
51ต้องลงท้ายด้วยอะไร1ว่า
1
11 21 31 41แล้ว
51
โอเค
ใช่51
ใช่ใช่ค่ะใช่ เอาหมุนหมุนหมุนต่อ
ว่าแล้ว 51 ปั๊บ
ปั๊บ ต่อเลขอะไรคะดูเลขก่อนดูเลขที่หนูเอามาที่ได้มาหมุนได้มาได้เลขอะไร
1
หนึ่งอะไรหนึ่งเปล่าๆเลยเหรอ
1เปล่า
โอเคโอเคหมุนอีกดิได้เลขอะไร
1เปล่าเลย
ได้หนึ่งเปล่าๆได้ละ จ้าได้เลย
โอ้ยอันนี้มี40
40อันนี้ศูนย์ก็มี10 20 30แล้วอะไร
40
40ก็40ใช่ไหม
40
จ้า
น้ำเย็นหนูขอกินน้ำเย็นก่อน
หาเกมเพื่อเล่น <laughs> วันละหน่อยแต่อันน่ะ เพื่ออยู่เสาร์อาทิตย์
แม่หนูคอแห้งกินน้ำละ
<laughs> จ้า คอแห้งละแล้วต่อไหมคะต่อไหม เดี๋ยว
มาแล้ว
เลขอะไรคะ
นี้08
ฮะ ใช่เหรอ
นี้ 80
80อันนี้โลอุ้ย กิ่ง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  ตกตกตกเร็ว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 จับมา จับมา นะ80
80
เร็วมาอะไรมาใส่ช่องแล้วใส่ช่อง80ไหนอันนี้10 20 30 40 50 60 70
70 80
80กินไปด้วยกินไปด้วย งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่ฟินก็เล่นต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะบ๊ายบายเอายังอีก
ยัง
อ่ะ
ให้หมดเลย
โอ้ย ให้หมดเลย มันนาน เดี๋ยวลงคลิปไม่ได้นะ มันนานเกินไป
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย